สวัสดีครับพี่ปอพี่จอยนะครับสวัสดีพี่โอ สวัสดีครับผม
ปาน็อตปาน็อต
พี่ชูศรีมาไหมครับพี่ พี่พี่ชูศรีมาไหม
มานั่นไง
โอ้โหพี่ชูศรีนะ ไม่พี่ศรี คุณสุรเชษฐ์ทำบุญใส่บาตรหลวงตามายี่สิบนะครับสาธุคุณจงกลนีด้วยนะครับคุณบุษบาคุณเยาวลักษณ์ นะครับสาธุคุณนวยนะครับคุณนวยนวย นะครับ ฟ้าสวัสดี นะฮะ สวัสดีครับคุณนภาพรนะครับ ไม่เป็นไร
รู้ตัวเองว่าตัวเองป่วยเมื่อห้าวันก่อนเอง
อืม
เออที่จริงมันมันเป็นมานานแล้วจนจน รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวร่างกายมันไม่ไหว
ร่างกายไม่ไหวครับ
อ่านะ แต่มันก็แปลกว่ามันไม่กระทบมันไม่กระทบใจเรา อะ มันกระทบแค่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 กายเรา
กาย
กายมันไม่ไหวอะนะ อ่า เออกูป่วยดีว่ะ
ก็ต้องให้เครื่องยนต์ได้พักบ้าง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ให้เครื่องยนต์ได้พักผ่อนบ้าง
คือตั้งแต่เมืองโบราณมาแล้วก็มา เอ่ออะไรนะสีคิ้ว
สี่คิ้ว
เริ่มเริ่มเริ่มจากสีคิ้วเนี่ยเริ่มไม่ไหวละ
แต่รอบนั้นก็เป็นโหกันทั้งทริปเลยทุกคนเป็นหวัดเป็นอะไรกัน
เออ เออ เออเราทำไมเวลาเราเข้าห้องน้ำไปฉี่ทำไมมันร้อนร้อนฉี่อะร้อน เออเราก็เพิ่งสังเกตดูว่ามันร้อนมาหลายวันแล้ว
อืม
คือ
ไม่รู้ว่าตัวเองป่วย
ไม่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 รู้เลยนะเพิ่งมารู้ว่าตัวเองป่วยก็ เมื่อสี่ห้าวันก่อน
ครับครับอาการหลวงตาดีขึ้นดีขึ้นแล้วตอนนี้
เอ อ เออใช่ใช่เมื่อวานนี้มีคนเอายามาให้ฉัน ยาแบบใหม่ก็พอฉันก็ไปหลับเลย
<laughs> ปิดสวิตช์
คือมันเหมือนกับคนไม่ได้หลับมานานอ่ะ อ่าได้พักนะ อ่าพักแต่หัวค่ำ พักกลางวันนะเออ
แต่ก็เห็นหลวงตาตรวจดูงานกฐินทุกวันเลยนะครับ
อ่า บาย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 ก็เลยมาแป๊บนึงเพื่อจะ
ครับ
ให้ร่างกายมันได้รีแลกซ์หน่อย
ครับ
อ่าได้เดินได้ออกกำลังกายหน่อยนึงนะ
ไอ้นี่ตั้งสั้นไง
อ่าพอดี อ่าเมื่อวานก็รู้สึกดีขึ้น รู้สึกดีขึ้นเนาะ
ไม่ถามไม่มีอะไร
อ่านะ อ่าอ่าสบายสบาย
สบายสบาย
สบายสบายเนาะ
หลายคนคิดถึงเนาะหายไปหลายวัน
เป็นกันทั้งวัดหลวงตา
อ่า
มีวัดไม่เป็นคนเดียว
อ่า
สี่สี่วันได้มั้งที่หลวงตาไม่ได้ไม่ได้มาลงครับครับ
อ่า ใช่ใช่ไม่ได้ลงศาลาเลยเนาะอืมอ่าวันนี้ก็เลย วันเสาร์พอดีอยากออกมาบิณฑบาตเนาะ
รีแลกซ์หน่อย
ออกมาบิณฑบาตรีแรงหน่อยเนาะ
ครับ
จะได้ออกกำลังกายหน่อยหนึ่งอ่าฮะ เสียงก็ยังไม่ไม่นั่นอยู่เออ
เสียงยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
นะ อ่าเสียงยังยังเป็นเสียงหล่ออยู่
อาชี
อาอาชียังเป็นอาชีเสียงหล่ออยู่เนาะเออ
<laughs> อาชีเสียงหล่อ
นะเออเพราะว่า อ่าเสียงยังไม่มี
ครับครับ
เนาะเออ ก็อนุโมทนาสาธุการกับ อ่า วันวันเมื่อวานเนี้ยเรามีนาคมารับบาตร
มี
เราจะบวชบวชนาคอีกหกเนาะ
หกรูปครับ
หกรูปในอีกวันสองวันเนี้ย
ครับ
เนาะ เพราะฉะนั้นใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระ กับหลวงตาเนาะเออเมื่อวานนี้เข้ามารับบาตรกับหลวงตาพอดีตอนเย็นเนาะ
ครับ
อ่าก็ม
วันที่ยี่สิบีเก้าครับหลวงตาบวชที่
ยี่สิบเก้าเนาะ
ครับ
บวชบวชหกรูปเนาะอ่าเนี่ยนะ อ่าวัดเราเนี่ยออกพรรษามาก็ยังบวชเพิ่มอยู่เรื่อยๆ เมื่อไหร่จะหยุดสักทีก็ไม่รู้
<laughs> ไม่มีไม่มีหยุดเลยเนาะไม่มีหยุดมาบวชเลย
เออนะ เออ นี่คือความความศรัทธา
ครับ
ความศรัทธา ศรัทธาแล้วก็ อ่าวัดเราเป็นวัดปฏิบัติ มันก็เลยอ่าเกิดอ่าอยากพ้นทุกข์อ่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งทุกอย่างมันบีบคั้นบีบอ่าทางทางโลกอ่ะ ถือว่ารุนแรงมากอ่าไม่ว่าด้าน
อืม
เศรษฐกิจด้านสังคมด้าน อะไรหลายๆอย่างนะ คนก็มีอารมณ์รุนแรงขึ้นนะ
ครับ
เออพูดง่ายๆ ความแรงน้ำใจก็เพิ่มขึ้นในเมื่ออัตราเพิ่มขึ้น ยิ่งกิเลสหนาแน่นเท่าไหร่คนก็จะเดือดร้อนมากเท่านั้น รู้ไหมคำว่าเราเคยได้ยินคำว่าเล่นกับไฟไหม
ครับ
ไฟไฟก็คืออารมณ์ ที่มันเผาไหม้ตัวเองแล้วก็ลามไปสู่คนอื่น
อืม
นี่เรียกว่าโลกของกิเลส นะ
เล่นกับไฟ
อ่าแล้วก็มียาขนานเดียวชนิดเดียวเท่านั้นที่จะปราบโลกกิเลสได้ก็คือธรรมโอสถ
ครับ
คือศีลสมาธิปัญญานอกนั้นไม่มี พวกเราก็รักษาแต่โรคกายแต่โรคใจไม่ค่อยมีใครอยากรักษา พอโรคใจมันมันมันส่งผลรุนแรงมากนะตอนนี้อารมณ์อ่ะ
ครับ
เห็นไหม ก็เลยพากัน เดือดร้อนกันไปทั่วเลย เออ เนี่ยได้ยินข่าวว่าโอ้โหแก๊งคอลเซ็นเตอร์
<chuckles> เห็นถล่มกันใหญ่เลย
สแกมเมอร์อะไรเนี่ยเห็นไหม
ครับ
มันมีเยอะเหลือเกิน เห็นไหม
ไล่จับกันอยู่
อ่ารู้จักไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษอะไรเลยเห็นไหมสังเกตดูนะ อ่าและอีกอย่างพวกนี้ฉลาดคือมันมันเห็นกิเลสคนอ่ะมันยั่วยวนกิเลสคนคือเสนอ เสนอรายได้อะไรให้อย่างเงี้ย
แล้วเราก็เชื่อด้วยสิ
แล้วก็เสนอพยายามนำเสนอความกลัวของคนด้วย
ครับ
นี่คือสองอย่างคนเนี่ยมีความกลัวก็จะมีความทุกข์ และความโลภก็เหมือนกัน
อืม กิเลสตัวใหญ่เลย
เห็นไหมโอ้โหนะ
ครับ
ทีนี้พวกนี้มันมันจับจุดอ่อนของกิเลสได้ มันก็เลยมีพวกแก๊งพวกนี้หลอกลวงกันเห็นไหม
อ๋อ มันรู้จักกิเลสเป็นอย่างดี
อ่าใช่ใช่
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นถ้าศีลธรรมไม่กลับมาแล้วจะอยู่กันแบบนี้
ครับ
ยิ่งกว่านี้อีกนะ เพราะงั้นหลวงตาเคยพูดว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศโลกเนี่ยหมายถึงใจนะ โลกีโลกะโลเกเนี่ยหรือหมายถึงโลก
อืม ครับ หมายถึงใจ
หมายถึงใจนะใจคนนั่นแหละจะวุ่นวายลำบากลำบน รุ่มร้อนเล่าร้อนเผาไปด้วยอารมณ์แห่งตัณหา
อืม ครับ
ราคะต่างๆเห็นไหม เออเพราะฉะนั้น คนก็เลย เริ่มเริ่มสนใจเรื่องของตัวเองขึ้นมาคือเริ่มหาหาหวยหาธรรมะหาความสงบ
ธรรมะ
หาสิ่งที่จะมาระงับอารมณ์พวกนี้ อ่าเหมือนเหมือนพวกเราแสวงหาดิ้นรนเรื่องเรื่องอารมณ์มากเท่าไหร่เห็นไหม มันก็ยิ่งเดือดร้อนมากเท่านั้น อ่าฮะเพราะฉะนั้นมีธรรมะเท่านั้นที่จะระงับโลกของใจได้ ตอนนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็พอดีมันถึงมีคนมาปฏิบัติธรรมมากขึ้นมากขึ้นเยอะแยะมากมาย
โอ้โฮเยอะมาก